งั้นเริ่มเริ่มที่พี่โต้งก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับ
มาทางโปรเจกต์นี้อีกแล้ว พี พี อีกแล้ว
ครับ
Inherit ยังไงครับพี่โต้งทำไมจึงหยิบโปรเจกต์นี้มาทำ
จริงๆเหมือนโตมากับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนไทยรู้จักเรื่องนี้เยอะมาก
อ่า
แล้วก็ถูกทำเป็นละครหลายเวอร์ชันมากแต่ยังไม่เคยมีใครทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยฮะผมได้กลับไปอ่านนิยายครับแล้วก็รู้สึกว่ามี element ที่แบบโอ้โหมันมันล้ำเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าเราตีความใหม่ทำเป็นแบบเหมือน world cinema เลยอะมันมีความอินเตอร์เยอะมาก แล้วก็มันเหมือนท้าทายดีถ้าเราจะตีความให้มันให้มันแบบแปลกใหม่ไปเลยครับแล้วตอนนั้นเราก็นึกเลยว่าใครจะมาเล่นเป็นยายวรนาถแล้วนึกภาพน้องใหม่เนี่ยสวมไปเนี่ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยก็คุยกับเต๋อครับเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยคุยกันเองนี่แหละ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเลยครับ
คือตอนนั้นภาพน้องใหม่ลอยมาเลยสำหรับการเป็นคุณยายวรนาถ
ก็พี่เต๋ออยู่ข้างๆเขาก็
ไหน
อย่างนี้ไง
พายกระซิบพายกระซิบ
พายกระซิบมันจะลอยมามันก็ลอยมามันก็มีกระซิบก็เต๋อนั่งข้างๆ
ไม่ จริงๆเริ่มเริ่มมาจากผมนี่แหละ
เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่โต้งทีนี้พอมันเป็นภาพยนตร์อะวิธีการเล่าเรื่องมันจะเป็นยังไงอะเพราะละครมันมีเยอะตอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ดี ว่า detail เรื่องนี้มันเยอะ
จริง แตกต่างใหม่หมดเลยผมผมเอาจริงผมไม่ได้กลับไปดูใหม่นะฮะคือมันเป็นความทรงจำว่าแบบเฮ้ยเราเราชอบอะไรมัน แล้วก็เอาชอบอะไรในนิยายมากกว่า แล้วก็ดึงแค่บาง element ขึ้นมา แล้วก็ล้างใหม่หมดเลยครับ
อยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะแบบ คุณเยาวรัตน์จะเยี่ยมจะโหดจะแบบสะพรึงแค่ไหนพี่โต้งที่ดีไซน์ออกมา
ครับ ก็ใช้คำว่าเปรี้ยวมากครับเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยว
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากจะเป็นตีจะเป็นคุณคุณยายวรนาถในปี สองพันยี่สิบหก
อ๋อล้ำหน้าอีก
จะไม่เคยเห็นคุณยายวรนาถแบบนี้มาก่อนเลย
แล้ว look look ที่ปล่อยภาพภาพนี้ออกมาภาพนั้น อันนั้นจะอยู่ในอยู่ในหนังด้วยไหมครับ
อันนี้ต้องไปลุ้นกันนะฮะ
โอ้
<laughs> ต้องไปลุ้นกัน
เพราะเพราะ look นั้นคือแบบว่า เป็นแบบอะไรที่ fierce ที่แบบ
อืม
โอ้มีมี
พี่เต๋อ
มีอันนั้นแค่จุดเริ่มต้นนะครับยังยังแค่น้ำจิ้มเบาๆเองครับ
อ่า
แสดงว่ามันอาจจะมีการตีความใหม่ของคุณยายวรนาถค่ะพี่โต้งที่มันอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยดูหรือเปล่าพี่โต้ง
อันนั้นเป็นเป็นเป็นความตั้งใจเลยครับ
อืม
ความตั้งใจ
ความน่ากลัวมันจะยังเป็นยังไงครับพี่โต้งมันจะเป็นล้ำยุคอีกหรือยังไง
คือมันเป็นเป็นรสชาติแบบมีความ horror มีความ action ด้วยครับ แล้วก็มีความ thriller แล้วก็มีความตลกร้ายด้วย
อ้าวมีตลกร้ายด้วย
คือมันจะเป็นจิกกัด
เอาจริงๆทุกคนอะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วจะพยายามตะล่อมพี่โต้งจริงๆเพราะว่า
เฮ้ยบอกเยอะไม่ได้
เออหนูรู้แหละว่าทุกคน expect ว่าแบบตั้งแต่พี่ชมัยพรพี่นกสินใจ
ใช่ไหม
พี่นก
คือทุกคนจะจะทุกคนจะเป็น
เบนอีก
iconic แต่ละยุคเนาะใครเกิดอะสมมติรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นพี่นก
อ่า
ใช่ไหมคะแต่อย่างแบบใครก็จะแล้วแต่ แล้วพอมายุคเนี้ยทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันไหมซึ่งหนูเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่โต้งไม่มีทาง ทำให้เหมือน
อ่า
ใช่
แล้วก็ทำทำให้ตีความแบบใหม่
งั้น อ่างั้น
ตีความแบบใหม่
พยายามจะล้างภาพจำเก่าๆไปเลยพี่ต้อง
ใช่ครับมันเหมือน เราเราคารวะทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอยากสร้างภาพของเราเอง
อ่า
เราอยากให้มันเป็นยังไงเราอยากให้มีความตื่นเต้นในแบบของเรา
อ่า
อ่า
มากกว่า
ทีนี้ความหนักใจต้องมาอยู่ที่น้องใหม่ป่ะคะ
น้องใหม่เป็นคุณยายแต่ใหม่หนักใจเพราะว่าทุกเวอร์ชั่นจะมารวมในเรื่องนี้อะค่ะ
อ่
อ่า
ใช่ไงเป็น
า
อันนี้คือที่ที่ใหม่หนักใจที่สุดตอนที่พี่พี่โต้งบอกว่าโอเค
อ่า
ตัวคุณยาย
เดี๋ยวพี่นกจะมานะใหม่ก็แบบ
เอ อ
กรี๊ดว่าพี่นก
หนึ่ง
<laughs>
จะมาแล้วใหม่เป็นคุณยายแล้วใหม่แบบพี่นก
อ่า
จะเป็นอะไรในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
เออ
เดี๋ยวพี่พี่เหมียว
พี่เหมียวใช่ไหม
พี่เหมียว
ก็มา
ก่อน
สมัย
พี่เหมียวใช่ไหม
ด้วย
ก่อน
ก่อน
ซึ่งใหม่ก็ยังไม่เคยร่วมงานก็
พี่เบนซ์อีกต่างหาก
พี่เบนด้วยก็
ใช่มาครบเลย
เออมาเพราะ
คือครบ แต่แต่ละคนจะมาอยู่ใน part ไหนของเวอร์ชันนี้
อ่า
ค่ะก็เลยแบบแต่ใหม่มั่นใจว่า ถ้าพี่โต้งจับเรื่องนี้มาทำอะค่ะ เป็นกำไรของคนดูแน่ๆที่จะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ ใหม่เห็นการทำงานเบื้องหลังแล้วว่าใหม่รู้สึกว่าเขาคิดมันค่อนข้างแบบว่าน่าดูมากๆค่ะ
อ่า
อย่างน้องใหม่เองก็เตรียมตัวยังไงอ่ะ
น่าดู โอ้ยใหม่ไม่ต้องเต็มตัวอะไรมากเลยโอ้
เออจริงเหรอจริง
เออ
พี่ต้องบอกหน้าใหม่ลอยมา
เออ
อ้าว
หนึ่งหนึ่ง
ล้อเล่นค่ะพี่โต้งหนูจะตั้งใจทำงานมากๆเพราะว่า
เออ
อ่า
แบบการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งอะค่ะมันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนกิฟต์แบบของขวัญ ในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งอะใหม่เชื่อว่ามีนักแสดงอีกหลายท่านในประเทศไทย
อยากเล่นอยากเล่นเออ
อยากทำงานกับพี่โต้งอยู่แล้วแล้ว ขอโทษจริงๆไม่ได้โอกาสนั้น
โอ้โห
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ
มา
อันนี้คือเป็น
ทำไมต้องขิงคะ
เอออันนี้ขิง อันนี้ขิง
โอ้โห
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขิงเผื่อใคร
เอา
มาก
หน่อยนะ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นน้องๆหรือคนใหม่พี่โต้งก็ต้องเลือกคนใหม่มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่
เออ
เออ
ว่า moment นี้ใหม่ขอได้ซึมซับการทำงานของแบบ
อืม
ระดับเทพของพี่โต้ง
โอ
เอ
ก่อน
้ย
ออ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
โอยโอยโอย
โอ้ยสุดๆแล้วพี่ต้องเลี้ยงข้าวหนูแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่มันมันไม่พูดถึงไม่ไม่ถามถึงไม่ได้คือการคายตะขาบ
ค่ะเออวิธีการอ่ะ
มันจะเป็น
วิธีการ
เออ
เวอร์มันจะเป็นแบบเวอร์ชันไหนนะ
Signature หนูไม่รู้เลยอันนี้ต้องถามพี่โต้ง
ทำยัง
เออ
ต้องถามพี่โต้งว่ายัง
ไงฮะ
มันจะคายยังไง
ไง
เออ
อันนี้ไม่บอกต้องไป
ดีพี่
อ่
ลุ้น
เพราะว่า
า
กว่าจะฉายอีกสักพักเลยฮะต้องไปลุ้นต้องไปลุ้น
แต่ไม่ใช่ตะขาบจริงใช่ไหมคะ
เออ
กลัวเหรอคะ
เออ
ก็พี่โต้งเขาชอบ
ด้วย เอาของจริงเหรอ
เอามา
ใช่ เพราะว่าพี่เต๋อโดนปั๊ม
ปลาหมึกแล้ว
ประมือ
ว่าตะขาบมันออกในออกจากปากไม่น่าได้นะ
เออแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนวิธีที่เราเคยเห็นกันเปล่าพี่โต้ง
แต่ว่าเด็กเจนนี้ไม่ค่อยได้รู้จักกัน
ถูก
ใช่ใช่
คายตะขาบ
ใครตะขาบ
อ่า
เดี๋ยวจะทำให้ดู
คายแบบใหม่เออ
ใครให้ดู
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำคำนี้ให้กับน้องๆ new generation ค่ะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ชวนน้องๆพาคุณแม่คุณปู่คุณย่าต่างคุณยายมาดูได้
โอ้โหแล้วเปิด
คุณปู่
โยนโยนไป
ถ่ายมือมานี่
คุณย่าคุณ
ทางโน้นโยนไป
เลย
ยาย
ทางโน้นโยนไปทางโน้น
sorry
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่เชื่อว่าคุณยายที่บ้านก็น่าจะอยากดูอะค่ะ
ใช่
เออ
ก็มาดูกันได้ทุกทุกคนแล้วก็แผนของเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าหนังไทยเราเราก็อยากให้
ปีหน้า
ตามเนาะ
ไป go inter นะพี่โต้ง
ใช่ใช่
อืม
เอางั้นพี่พี่ต้องคิดถึงภาพของการจะต้องขายสู่สู่สากลด้วย
ใช่ครับ
สถานการณ์การตีความอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นไทยเลยไทยจ๋าเลยขนาดนั้น
อ๋อแต่เวลาผมทำหนังผมไม่ได้คิดว่าแบบว่าเออเราเผื่อเพื่อต่างประเทศดีกว่าเราก็ทำหนังไทยนี่แหละแต่เวลาเวลาถ้ามันถ้ามันโดนมันจะเดินทางของมันเอง
อืม
อ่า
เวลาเราอย่างเราทำพี่มากตอนนั้นเราไทยมากๆเลยแต่มันก็เดินทางของมัน
มันเองอ่าฮะ
เราก็แค่ทำหนังรอได้แล้ว
แต่ตอนนี้คิดภาพเรื่องนี้ว่าอาจจะตีความใหม่เหมือน
จะ
มากไปเลยหรือเปล่า
ขึ้นมาเออใช่
มัน
สิ
เออ
พี่โต้งถามหมดเลย
<laughs> คนคนจะคิดว่าตีความใหม่ไม่แต่มันไม่ได้แปลว่าต้องตลกเพี้ยนอย่างนั้นนะมันยังเป็น horror อยู่แต่ว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าล้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันดีกว่า
เออ อ่าค่ะ อ่า อืม โอเค
ก็เดี๋ยวแก๊งแก๊งนั้นยังมาไหมคะ
เดี๋ยวเผือกชิ้นเอ
มาปะ
เดี๋ยวเผือกฟรอยอะไร
ถ้ามาถ้าแก๊งนั้นมา
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
ได้ไม่เป็น
ก็
น่าจะเป็น
กันมา
น่าจะงงเรื่อง
comedy
comedy
งงจักรวาลไปหน่อย
แต่ที่แน่ๆคุณยาย fierce แน่นอน
คุณยายคุณยาย fierce ค่ะ
คุณยาย fierce
บี เอส
คุณยาย fierce she serve
เออ เอาซีเซอร์เออ
เออ เอาเมื่อไหร่นะครับพี่
จะจะเริ่มจะเริ่มกัน
ถ่ายทำยังไงเมื่อไหร่
ถ่ายทำกันอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับพี่โต้ง
จริงๆกำลังจะใกล้เตรียมงานแล้วครับก็ต้นปีก็ถ่ายทำแล้ว
อ่า
โนงั้นแสดงได้ดูปีหน้า
อืม
ใช่ใช่ใช่
แน่นอน
แน่นอน
ครับ
ฝากด้วยนะค
อ่ะโอเคขอบคุณ
โอเคค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะ